ลมเย็นๆ บ้านเราดีกว่าห้องแอร์วะ ขนาดผมไม่ใช่นักร้องและก็ไม่ใช่นักรัก แต่ผมเป็นนักล้วงครับผม จกอย่างเดียวครับเนาะ เฮ้ย จกปลาแดก โอ้ บ่แม่น จกทุกอย่างที่จกได้ครับนะ ยกเว้นจกของผู้เฒ่า <laughs> โอ้ ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ครับเนาะ โอ้ย วันนี้นี่ครับเนาะ มาทำกับข้าวครับ นี่เขาเรียกว่าอุ่นอู๋ไก่ครับ โอ้ นี่ก็จะเป็นเตาถ่านบ้านเราเองครับนี่แหละ บาย เป็นไงครับนะ นี่แหละ คุณคิดถึงบ้านหรือเปล่า ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงคิดถึงบ้านเหมือนกันกับผมบอกนะ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศตอนตื่นมา โอ้ นี่ครับ ดังไฟผิงเตาถ่านครับ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง นี่ครับ โอ้ ผมอู๋ไก่ครับ ใส่ไว้หลายมื้อแล้วครับ ใส่ตู้เย็นไว้กัน วันนี้อุ่นกินสักหน่อยสักหน่อย นี่แหละครับ ก็ย้อนว่าอ้ายทุกข์ยาก อ้ายก็เลยกินข้าวกับอู๋ไก่ มันบ่ทุกข์เลยครับ กินอู๋ไก่เนาะ <laughs> นี่ครับ หยอกกัน เขาเรียกว่าหยอกหยอกครับ หยอกก่อนบ่ายก่อนเที่ยงเนาะ มึงเนี่ย โอ้ มึงเนี่ย ผู้ใดแก้วะ คือควันถ่อมๆ อยู่วะ <laughs> ใจยาวบ่ย้านครับผม ย้านแต่พ่อขอด้วยนั่นล่ะ เนาะ บัดยามนั้นนะ นี่ครับนะ รักแท้พี่เอไม่ให้หมดใจครับนะ ถ้ารักลอยไปแก้อยู่ป่าไผ่แล้วบ่เอิ้น เสียเอมีใจได้จั่งใดเนาะ มื้อหลังเอิ้นกันนำแน่ สิได้ตามไปด้วย <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นนะ จะบอกให้ ถ้าแก้แล้วไม่มีแฮงอย่าไปแก้มัน เอาใหม่ ไอ้เอกแก้ดิครับเนาะ เพราะว่าไอ้เอกมักแก้กว่าหมู่เบิดเป็นหน่อยครับ แก้ว